แต่ว่านะครับ แต่ว่าผมเข้าไปพอ Facebook เนาะ เข้าไปพอ Facebook เปิ้นก็เลยบอกว่าเขาเป็น creator มือใหม่เนาะ creator มือใหม่ก็ต้อง เนี่ยจังไดเขาถึงบอกกดไลค์กดแชร์เขาเนาะเขาบอกกดไลค์กดแชร์กดติดตามเขาเนาะ อ่าเป็นอย่าง เอ ไอ มันถึงจะอัน เอ ไอ มันบดันเขาเนาะ เปิ้นบอกฮื้อไปพอหลังบ้านนี่ว่ะ ว่าหลังบ้านเขาเขียวก้อยว่ะ เนี่ยนั่นนี่ผมก็พอหลังบ้านนะเขียวเนี่ยหลังบ้านก็เขียวจัดเขียวเนี่ยหลังข้านเขียวหุ่มๆเนี่ยอันก็ เขาไปพอหลังบ้านตัวเก่าตัวว่าเขียวก้อยว่ะ เออเขาเข้าไปพอหลังบ้านตัวเก่าเขียวแล้วเนี่ยผมเข้ามาพอละ เดี๋ยวจะไปพอมกำว่าจะมีคนติดตามกดไลค์กดแชร์ก็ เนาะ ไปพอหลังบ้านก่อนถ้าหลังถ้าหลังบ้านเขาเขียวสะอาดแล้วก็ นี่ว่ะแต่เนี่ยนี่หลังบ้านเขียวแล้วนะ หลังบ้านเขียวแล้วเนอะ เดี๋ยวจะพอก่อนเดี๋ยวจะเข้าไปพอมก่อน เนี่ยผมเข้ามาพอแล้วเนอะหลังบ้านผมเขียวแล้วเนี่ย แหมหลังบ้านเขียวแล้วเนี่ย หลังบ้านเขียวแล้วเนอะ เนี่ยเข้ามาพอหลังบ้านละว่า creator มือใหม่ต้องเข้าไปพอหลังบ้านตัวเอง ไม่ใช่ว่าทำกันหน้าบ้านอย่างเดียวทำหลังบ้านด้วยว่ะพอหลังบ้านด้วยว่าหลังบ้านเขาเขียวกอยว่ะ เขียวแล้วเนาะ